สวัสดีครับผมอำพลอ่อนทัวร์ครับ วันนี้ ขณะนี้ก็เวลา สิบ ห้านาฬิกาครับบ่ายสามโมงครับณจุดนี้ก็คือ บ้านตือระ ครับ ตำบล ปาเสมัด อำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสนะครับ วันนี้วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับเดี๋ยวผมจะถ่าย ให้ดูบรรยากาศ หน้าฐานปฏิบัติการของผมครับ หน้าฐานปฏิบัติการผมก็เป็น เป็น คลองครับ เป็นคลองซึ่งเป็น น่าจะทำไว้สำหรับระบายน้ำท่วม ระบายน้ำ ไม่ให้ท่วมนะครับระบายลง คลองตรงนี้ก็จะ ไหลลงแม่น้ำโกลกครับ วันนี้เห็นชาวบ้าน ครับชาวบ้านจะจะมาหาปลากันแถวๆนี้ อยู่หน้าฐานปฏิบัติการผม ฝั่งนั้นก็เป็นคลองคลองขนาดใหญ่ตรงนั้นเป็นคลองหลักเลยครับ คลองหลักที่จะระบายน้ำลงแม่น้ำโกลกเพื่อไม่ให้น้ำท่วม เห็นชาวบ้านนะครับ มาหาปลาตอนเย็นเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูบรรยากาศ ไปดูว่า ชาวบ้านมาจากไหนผมดูฟังสำเนียงแล้วไม่ใช่ คนโกลกครับ นะครับผมก็เลย จะพาไปดูด้วยกันนะ โอ้ สวัสดีครับ ขอถ่าย ขออนุญาตถ่ายลง YouTube สักหน่อยเนาะ ได้ไหมเนี่ยโอ้ เพิ่งลง <laughs> นะครับดูไปข้ามไปดูฝั่งนั้นครับ นี่ มาจากโกลกเนาะ โอ้มาจากอำเภอ สุไหงโกลกครับนี่ อำเภอตรงไปนี่เป็นอำเภอสุไหงโกลกครับประมาณสองกิโลกว่านี่ชาวบ้านมา ขับซาเล้งนะครับสองคัน เดี๋ยวไปดูไปดูครับไปชมกันว่าครับยังไม่ลงเลยครับนี่พี่พี่เพิ่ง เพิ่ง หว่านลงครั้งแรกครับ คงไม่ได้มั้งนะเนาะ <laughs> ไป อ๋อเลยครับไปเดี๋ยวไปสัมภาษณ์ดูก่อนว่า ว่าเป็น ชาวบ้านมาจากไหนโอ้อันนี้คุณคุณป้าแล้วเนี่ยผู้คุณป้าไม่ใช่ไม่ใช่ผู้ชายนะครับเป็นคุณป้าแล้วเนี่ย แสดงว่า แสดงว่าหาปลามาบ่อยแล้วนี่ ตึกแหทอดแหก็เป็น อ้าวหนึ่งสองสามปึ๊บ อ้าวไปลุ้นครับไปลุ้น แต่ข้ามไปฝั่งนั้นครับ ก็ไม่มี ผมก็ไม่ไม่ได้มีโอกาสที่จะไปถ่ายคลิปอะไรเท่าไหร่ นี่ก็เอาเห็นวันนี้มีชาวบ้านมาหาปลาอยู่แถวอยู่หน้าฐานปฏิบัติการผมก็จะ ถ่ายลงคลิปซะเลยครับ ดูบรรยากาศครับ ฝั่งนี้ก็มียกยอ สะดุ้ง อันนี้ก็ ถามพี่แกแล้วก็เป็นคนเชียงใหม่ครับเชียงใหม่ได้มีครอบครัวอยู่อำเภอสูอยู่อำเภอ ตากใบเนาะ อันนี้ยกยอก็เห็นได้อยู่ แล้วมาสัมภาษณ์ พี่ๆอ่า อันนี้มาทอดแหเนาะ นี่ครับมามีชาวบ้านมาหา ปลาทุกวันนะครับนี่ อยู่หน้าฐานปฏิบัติการผม เพราะว่าน้ำมันลดฝนไม่ตกมามัน แปดเก้าวันนะครับปกติน้ำ ขึ้นนะครับ เยอะ นี่ชาวบ้าน จะดู ปึ๊บ โอ้ขอดูหน่อยนะโอ้ โอ้ปลาช่อนนะครับนี่สองตัว หาที่ไหนนะปลาช่อนเนี่ยเอามาจากที่ไหน เอ่ย โอ้ มาเมื่อกี้เนาะหาหาหาเรื่อยมานะได้แล้วสองตัว ได้แล้วสองตัวแล้ว โอ้สัมภาษณ์หน่อยทีนี้ เป็นคน นี่เลยหรือเปล่าครับ เป็นคนสมัยโกลกเลยไหมหรือว่ามาจากที่อื่นกันคุณป้า อยู่พะเยา อ๋ออันนี้พะเยาเหนือ โอ้เอาแล้วครับเนี่ยนั่นแหละเดี๋ยวเดี๋ยวขอนิดหนึ่งครับ ขอดูนิดหนึ่ง พี่แกได้แล้ว โอ้โห เนี่ยครับ โอ้โหนะครับ หวานลงครั้งแรกเลยเนาะ
ครั้งแรกนี่
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอชมหน่อย ดูครับไม่ใช่ธรรมดาครับเนี่ยใหญ่จริงๆเนาะโอ้ ผมนอนเฝ้าเฉยๆมั้งกลางคืนเสียงดังป๊บป๊บไปนี่อยู่ตรงนี้น่ะ
มาเห็นน้ำมันนิ่งๆว่าไม่มีปลา
โอ้โหก็ไม่กลางคืนเนี่ยผมนี่กลางคืนเสียงดังป๊บป๊บอยู่ผมแบบโอ้โหปลา
น้ำมันนิ่งไง
นี่ครับเขาเรียกว่าหมานแล้วครับเนี่ยหมานเลย
ไม่เห็นปลาขึ้น
ครับ
ไม่มั่นใจว่ามีปลาหรือเปล่า
พี่เป็นคนจังหวัดไหนครับเนี่ย โอ้ อ่า ยกยอเป็นเชียงใหม่พี่เป็นคนเชียงรายป้าเป็นคนพะเยาอันนี้เชียงรายเนาะ โอ้ เชียงรายผมเคยเคยไปนะ อ่าห้าแยกพ่อขุน เออผมไปพักอยู่ตรงนั้นแหละ ไปไปไปพักตรงห้าแยกพ่อพ่อขุนผมผมไปอยู่สองครั้งเชียงราย อันนี้ได้หรือเปล่าปุ๊บ ไม่ได้ โอ้หวานลงครั้งแรกแล้วนะพี่ พะเยาเนาะ <laughs> พี่พะเยา <laughs> พี่พะเยา ครั้งแรกได้เลยหมานนี่หมานนะเขาเรียกว่าหมานแล้ว มาทุกวันหรือเปล่าครับเนี่ยมาหากิน โอ้ มาทำงานมาทำงาน อีหยังเจ้า
ไป
โอ้ โอ้โหครับตัวใหญ่นะครับไม่ใช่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 ตัวเล็กๆนะครับนี่
ไม่ใช่ธรรมดา
นี่ นี่มันมันจะได้อยู่มันโลไหมนี่
ได้
โลเนาะ
โลกว่าเลย
โอ้โลกว่าเลยเนาะโอ้สามตัวแล้ว โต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  โอ้โหสามตัวแล้วนะครับ
ไอตัวเล็กก็ได้ตรงนี้เลย
โอ้ตัว
ลูกนี้
โอ้ไอตัวเล็กนี่ก็ได้อยู่ตรงนี้แหละ
นี่
อืมโอ้หมานหมานหมานแล้วหมานแล้ว นี่ครับ
อุ้ย
เดี๋ยวดูป้า ป้าเชียงเชียง เชียงรายเนาะ โอ้ยพะเยา ป้าพะเยาก็นี่ สายเหนือทั้งนั้นเลยมาด้วยกันวันนี้เนี่ย ดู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  เอา คน คนถ่ายก็อีสานทีนี้เอา โอ้ไม่มีป้า โอ้มันมากับแฟนพี่แกเมื่อกี้เป็นแฟนเนาะ โอ้เป็นแฟนโอ้ได้โอ้ได้แล้วพี่ ได้ตั้งสามตัวมาเริ่มเลย โอ้โหมีทั้งพะเยาเชียงรายเชียง
แล้วลูกเป็นคนที่ไหน
เพราะว่าผมดูนะครับ เอ่อสกลนครก็ติดติดเขตสกลนครแต่บ้าน ครับไกลเหมือนกันนะผมก็ ครับ ก็เกือบจะหกปีแล้วครับ แต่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 ผมเพิ่งเพิ่งเพิ่งมาหรอกผมเพิ่งมาอยู่นี่ ครับ โอ้พี่แก ได้ตัวมาเริ่มเลย อ๋อ ครับ โอ้โหนี่ครับ คุ้มแล้วเนาะ คุ้มแล้วพี่เออพี่ โอ้ ได้ทุกคนอยู่เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดู โอ้ อันนี้ก็ได้เหมือนกัน โอ้อันนี้ก็ขออนุญาตดูหน่อย ปลาอะไรเอ่ยนี่โอ้เยอะเหมือนกันนะ อืม ครับไม่เป็นไรโอ้ได้ได้ได้เยอะอยู่นี่ก็ ปลาช่อนเนาะ โอ้ทั้งท่อนทั้งลูกโอ้ได้ทุกโอ้ ขายแล้วเนี่ยถือว่าเอาไปขายเลยนะเนี่ยกินไม่หมดหรอก กินไม่หมดกินไม่หมดต้องเอาไปขาย เผื่อคนที่ไม่ได้ทำมาหากินบ้างเขาไม่ได้ไปหาแล้วก็ไปขายให้เขาแหละ เลย <laughs> ครับถ้าเหลือก็ขายเนาะ เศรษฐกิจพอเพียง เอาครับโอ้ปลาใหญ่เอาไว้ปลาเล็กขาย มาดูครับลุ้นลุ้น วับตู้อ้าวลุ้น กลางคืนนี่กลางคืนผมนอนอยู่นี่โอ้ได้ยินเสียงปุบปับปุบปับอยู่ต้นผมว่าเอ๊ะทำไมไม่มีใครมาไอ้ทอดแหตึกแหหวานแหวะนี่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 มาเนี่ยได้ยินจริงๆกลางคืนนี่ปึ๊กปักปัก ครับ ผมนอนเฝ้าให้เฉยๆแล้วได้ยินเสียงปั๊มปั๊มยังคืนครับปั๊บปั๊บอยู่ท่านี่ อืม ครับ หลายตัวอยู่ นะ ไอ้สามวันที่แล้วเนี่ย ใส่ใส่เขาเรียกว่าใส่ไซเนาะ นั่นน่ะไซเมื่อกี้น่ะโอ้ยได้ขนาดเมื่อกี้แหละประมาณโลกว่าสามตัว เป็นปลาปลานิลหนึ่งตัวปลาดุกสามตัว ตัวบักโลกว่าทั้งนั้นนะ นี่ผมยังไม่ได้ไปไปดูตรงนั้นนะครับเนี่ย เลยได้สามตัววันนั้นโอ้ ของของพวกผมนี่แหละ <laughs> ครับน้องของผมของผมนี่แหละใส่ไว้
ถ้ามีเบ็ดเอามาตรงไว้นะแน่ๆนะใส่
ครับ
ลูกปลาเอาปลากระดีเกี่ยวไว้
โอ้
อาจจะ มันจะจับถ้าตัวใหญ่นะ
ครับ
แต่เนี่ยตัวหมูนี่นะ
ผมเพิ่งนี่ผม
ฮะ
ฮะ โอ้
เหรอ
เอาเอาไปไปไป
ตรงไหน
ไปซ้ำเลย ครับ ผมก็ เอามันจะถึงไหมล่ะ เอาปึ๊บปึ๊บ ว้าว โอ้มันจะเข้ามา น่าจะมาฝั่งนี้เอาเรามันจะโชคดีไหม เราจะโชคดีไหม มันจะโชคร้ายไหม ครับ ครับครับเยอะเยอะคืนผมผมเสียงดังปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ นี่ผมเพิ่งมาทำงานวันที่หนึ่งเมื่อกี้นี่เองเพิ่งมาอยู่วันที่หนึ่งเมื่อกี้นี่ เออได้สิบเจ็ดวันเอง ครับเดี๋ยวเพิ่งได้สิบเจ็ดวันมาอยู่ตรงนี้ อืม ครับครับนั่นแหละครับ โอ้แสดงว่าหาปลาอย่างนี้ส่วนมากเป็นคนคนต่างจังหวัดละมั้งเนี่ยผมก็เพิ่งมามาสัมภาษณ์มามาถ่าย
สามปีที่ที่ผ่านมาแล้วไปไปเรียนในในค่ายอื่น
โอ้โอ้ไปอยู่
ไปทำงานทางโน้น
ครับโอ้แสดงว่ามาอยู่โกลกนี่หลายปีแล้ว โอ้มาแต่ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ โอ้หกสิบสี่แล้ว สี่ห้าหก เออ โอ้ มาเท่าไหร่นะสองสี่ โอ้ยี่สิบ สามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบโอ้ หกสิบสี่สิบปีจริงๆเลยครับ
ครอบครัว
จะไปเจอมาครับ อ้าวได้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  ปลาฉลาดเนาะเขาเรียกเนาะ แต่บ้านผมเรียกปลาตองนะ
ปลาตองนั่น
ปลาตอง แต่แถวนี้เรียกปลาฉลาดแต่มันโง่ซะแล้วโดนแห อืมก็ได้ก็ก็ได้
ใส่ไม้
คุ้มแล้วครับคุ้มแล้ว คุ้มแล้ว ดีนะมาหาอยู่หากินอย่างเงี้ยแหละซื้อมันแพง แล้วก็ซื้อมันไม่ได้ตามใจเราด้วย อืม เอาอีกสักรอบ ปลาเยอะนะ <laughs> โอ้ได้เป็นโลกว่าเมื่อกี้เนี่ย หวานลงเมื่อกี้เนี่ยปลาช่อน กลางคืนเสียงปุ๊บปับปุ๊บปับปุ๊บปับอยู่นี่ ครับ พี่แกเอาอีกรอบนะ ว้าว อืมแต่มันก็แหก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่เนาะ เออไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่ก็ หมานซะแล้ว โอ้แปดศอก แปดศอกเนาะ แปดศอก ไม่ใช่สิบสองศอกนะ แปดศอกผม
นู่นแหละไอ้นู่นแหละสิบสองศอก
อ๋อตัวนี้สิบสองศอก แต่คุ้มแล้วได้เยอะแล้ว มาเลยมานี่เนี่ยนี่ผมก็พักพักอยู่นี่แหละมาหาอยู่หากินหาปลาได้เลย
คือหา
เออคลองคลองคลองใหญ่นี่หามันได้ไหม โอ้นี่ผมผมเห็นมันลึกอะเนาะคลองนี่ครับตรงข้ามไปนี่เป็นคลองขนาดใหญ่แล้วก็ลึกด้วยครับนี่ โอ้หาเหมือนกันแต่ว่ามันหายากหน่อยมันลึกเนาะเว้นจากเขาปล่อยน้ำเนาะ น้ำตรงนี้มันลงที่ไหนน้ำน้ำน้ำคลองแถวนี้
ลงที่กุโกะ กุโกะก็ลงคลองใหญ่ก็ไปออกท่าแพ
อืม
ซาบา
อ๋อ โอ้ แล้วก็ลง
โคกม่วง
แล้วก็ลงทะเล
สู่ทะเล
โอ้เป็นน้ำลงทะเลโอ้โคกม่วงมันก็ตากใบเนี่ย
ที่น้ำสายเดียวกันไปหมด
โอ้แถวโอ้โหน้ำเส้นนี้เป็นมันไหลเป็นตากใบลงทะเลเนาะ โคกม่วงก็ตากใบ ได้ทุกคนเลยนะเนี่ยได้โอ้น่าจะได้คนละ สี่ห้าโลได้ได้มั้งผมผมดูนะเออนั่นนะครับ ได้ทุกคนเลยครับนี่ผมดูแล้วมันประมาณ คนละสี่ห้าโลเลยปลา อ้าวคุณป้าเนี่ยตัวอันนี้หกศอกมั้งเนี่ย เอออันนี้อันนี้สิบสอง เอออันนี้มันก็ต้องหกศอกผมดูแล้วอันนี้สิบสองอันนี้แปดศอก ไอ้แปดศอกอะไรที่มันได้ปลาช่อนไอ้ไอ้โลกว่าเมื่อกี้นะ อ๋อ ครับ แสดงแสดงว่าหมานทุกคนนะครับมามาเป็นครอบครัวเลย ปลาช่อนปลาดุก ได้คนละประมาณห้าหกโลนั่นน่ะ เออไปดูเมื่อกี้เนี่ยปลา ปลาช่อนเมื่อกี้เนี่ยเกือบสองโลกิโลกว่าเมื่อกี้เนี่ยไหมนี่เอาเอาตรงนี้นะ นี่หกแปดศอกนี่แหละ ขยับไปอีกอีกสักหน่อยครับเพราะว่าไอ้ไปไปตรงนู้น ใกล้ๆไปตรง คลองอ่ะ หวานแล้วก็ดึงเอาแหละไม่ได้ไม่ไม่ได้ไปไอ้ไอ้ลงลงหรอก <laughs> ป้าแกไม่ใช่ไม่ใช่ผู้ชายนะป้าแกนั่นน่ะในการนั่นน่ะ <laughs> โอ้โหมาอยู่นี่สี่สิบปีแล้วโอ้ ทำมาหากิน
ช่วงโควิดนี่เลยกลับไม่ได้
เออโควิดผมผมเหมือนกันแหละผมหนึ่งปีแล้วไม่ได้กลับบ้านหนึ่งปีแล้วนะ เออ แล้วอะไรต้องลง ครับ ผม ปีแล้วเนี่ยผมไม่ได้กลับบ้านหนึ่งปีเต็มหนึ่งปีเต็มแล้ว ครับดูดูบรรยากาศของ พี่ๆนะครับคน ภาคเหนือนะครับพะเยา เชียงใหม่เชียงราย โอ้โหมาอยู่เป็นตั้งแต่ปีสองพันยี่สิบสี่ จนขนาดนี้ปีหกสี่สี่สิบปีแล้ว ดูบรรยากาศ แถวนี้ไม่มีคนทอดไม่มีคนตึกปลาเท่าไหร่ครับแถวนี้ผมว่าผมว่าน่าจะมาเอาแค่นี้แหละ ปั๊บโอ้โหอันนี้สิบสองศอก ลุ้น อืม อันนี้แมคโครขุดทั้งนั้นเนาะ เออเขี้ยวแล้วก็มันเป็นรอยเขี้ยวเป็นร่องแล้วก็มันก็ลงตรงนั้นแหละ มันรู้จะตายปลา คุ้มแล้ววันนี้คุ้มแล้วเดี๋ยวคนละ เกือบห้าโล
ก่อนเนี่ยครั้งแรก
อืม โอ้ เออเออเออ อืมครับ ก่อนเนี่ยหญ้าเต็มเลยเนาะ <laughs> ก็เพื่อเรามาหากินนี่แหละก็ลื้อไป <laughs> ครับ วันวันนั้นวันนั้นแพะ แพะชาวบ้านเนี่ยมันหลงหลงเข้าไปในในฐานผมแล้วก็ไปไปนอนอยู่บ้านผมโอ้ยเหม็น เออคืนหนึ่งอะเหม็นอยู่จะห้าวันแล้วก็ยังกลิ่นเหม็นก็ยังไม่หมดอยู่ พอดี เช้ามาเจ้าของมาไล่เอา ไล่กลับบ้าน วับ โอ้โหหวานยังไงก็ แตก ลุ้นลุ้นครับ ไปทำอะไรกินเนี่ยคิดคิดว่า อืมแต่มันตัวใหญ่อย่างนี้มันต้องกินหลายวันแหละต้องได้กินหลายทำได้กินหลายวัน แต่บ้านผมน่าจะน่าจะแกงนะ แกงใส่ผักเนาะ เมนูแล้วแล้วทำอะไรก็โอเค อืม มันเป็นตมผมปลามันเยอะอยู่มันเป็นตม ครับ ถ้ามันถูกเนี่ยมันจะรู้เลยเนาะ รู้เลย โอ้ เข้าถุงเลย ครับ เขาเรียกว่าวิ่งเข้าเผาเลยเข้าเผาแหเลย <laughs> ดวงดวงตกมันมันมันดวงตกนะ เราก็โชคดีไป นะครับ ดูถ่าย ฝั่งนี้ดูกัน ยกยอก็ได้นะยกยอก็ได้ปลากระดี อันนั้นปลากระดีก็เอาไปหมกเนาะ ปลากระดี ปลากระดีอีสานเขาเรียกปลากระเดิด โอ้ ไอแหที่ฝูงเองเนี่ยมันจะรู้สึกว่าจะจะหมานกว่าแหที่ ที่เป็นแบบ เส้นเอ็นนะ อันนี้เส้นได้เส้นเอ็นรู้ว่าจะ ถูกปลาดีกว่า แต่ว่ามันรู้แล้วว่ามีคนมามันก็น่าจะหลบแล้ว ไปดูยกยอกัน ดูตัวนี้ เดี๋ยวดูอีกครั้งก่อน โอ้เยอะ นี่ อันนี้มีทั้งปลาดุกทั้งปลา ช่อน ประมาณสี่ห้าโลนี่เจ้านี้ก็ หมานหมาน หมานทุกคนเลยได้ทุกคนเลยนะ เดี๋ยวมาดูน้ำฝั่งฝั่งนี้ครับฝั่งนี้มันเป็นสายหลักเลย ที่ใช้เป็นสายที่ระบาย น้ำ จากที่มัน ฝนตกเยอะๆน้ำจะท่วมก็ เขาก็จะเปิด เปิดฝา ประตูระบายน้ำลงคลองนี้คลองนี้เป็นคลองหลัก นี่ครับ ทำเป็นคลองหลักโน้นไปถึงตำบลบาเสมัดครับยาว น้ำก็จะ ปล่อยจากประตูข้างๆลงมา รวมกันแล้วก็ไหลไป แล้วก็ไปถึงตากใบครับแล้วก็ลงทะเล นี่ครับเป็นโครงการของ รัฐที่ ช่วยระบายน้ำไม่ให้น้ำท่วม ครับนี่ก็เลยก็เลยไม่แห้งสักทีลึกนะครับลึกเนี่ย ลึกมาก รถวิ่งเร็วเลยเพราะว่าถนนเส้นนี้เป็นเส้นหลัก สำหรับ ไปอำเภอสุไหงโกลกครับไปเปิดผ่าน หมู่บ้านตือระนะครับพี่น้องชาวมุสลิม ไปวันสองกิโลก็ถึงอำเภอสุไหงโกลก อันนี้เป็นสี่แยกนะครับ ตรงสะพานนี้เป็น สี่แยกตรงไปเป็นตำบลปาเสมัด ซ้ายมือนี่ไป ตำบล สุไหงปาดีครับ ครับ ตรงมานี่ก็ ไปตัว อำเภอสุไหงโกลก ก็ มีชาวบ้านมาหาปลาแล้วก็ ตอนเช้าตอนเย็นก็จะมีวัยรุ่นมานั่งเล่น วิ่งออกกำลังกายตอนนี้ครับ เยอะร้อยสองร้อยคนครับตอนตอนเย็น สักวันผมจะถ่ายบรรยากาศให้ดูครับ ตรงนั้นก็มีคอกวัวคอกควายควายประมาณ ประมาณห้าสิบหกสิบตัวชาวบ้านเลี้ยง ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ถ่ายบรรยากาศเล็กๆน้อยๆให้ดู หน้าที่ทำงานหน้าฐานปฏิบัติการของผมให้ดูนะ ถนนเส้นนี้ไม่ดีครับขรุขระ คนก็เลย ไม่ค่อย แทบแทบจะว่าไม่ไม่ค่อยใช้กันเลยครับ ขรุขระมาก ยังไม่ซ่อมถนน ส่วนมากจะไปเส้นนั้นเป็นเส้นหลัก สะดวกครับ ครับก็ คงมีแค่นี้ก็สำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ